สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็มีการโหวตเลือกนายก ที่รัฐสภานะครับ แต่วันนี้ก็เป็นคลิปที่ คลิปที่สามนะครับ ของเรื่อง มิติที่ห้านะครับ จากสมการ แล้วก็แนวคิด ที่บอกว่า เรานะครับเราผู้สังเกตการ ก็คือจักรวาลจักรวาลก็คือเรานะครับ ตัวเราก็คือผลผลิตของ จักรวาลนะครับ ที่ เราไม่ได้เกิดมาจาก ที่ใดที่หนึ่งที่ไม่มีที่มาแล้วก็ไม่มีที่ไปนะครับ เราก็เป็นผลผลิตหนึ่งของ จักรวาลที่เราอยู่นะครับ ก็ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของ สมการทฤษฎีที่ยุ่งยากแล้วก็ จิตวิทยาที่ซับซ้อนนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาปูพื้นฐาน อีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องของ โลกกายภาพนะครับที่เราคงจะไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่า เรานะครับ ก็คือ ที่เป็นตัวเป็นตนเป็นร่างกายก็คือผลผลิตนะครับของ สิ่งแวดล้อมที่อยู่ในตัวเรานะครับ ก็คือ กว่าที่เราจะเติบโตมาเป็นชีวิตได้นะครับ ก็เริ่มจากความว่าง ความว่างเปล่านะครับเราไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนเราก็ว่างเปล่าอยู่ เสร็จแล้วเราก็ มารวมกันนะครับพ่อแม่นะครับแล้วก็มารวมกัน ในครรภ์ บิดามารดานะครับ แล้วก็เกิดเป็นเซลล์ต่างๆนะครับบิดามารดาก็กินข้าวปลาอาหารนะครับ เลี้ยง ทารกที่อยู่ในครรภ์แล้วเราก็เติบโตมานะครับเราก็อาศัยสิ่งแวดล้อม ก็คือข้าวปลาอาหารที่อยู่ในรอบๆตัวเรานะครับอาศัยแสงแดด อาศัยออกซิเจนอาศัยลมหายใจที่อยู่ในอากาศนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมันมันเป็นสิ่งที่เราคุ้นชิน จนเป็นปกตินะครับจนเราลืมนึกถึงมันเราลืมนึกถึงความสำคัญครับ ของอากาศนะครับของแสงแดดนะครับ ลืมนึกถึงความสำคัญของ พ่อแม่นะครับ บางทีก็เราเราลืมนึกถึงคุณค่าของสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบกายเรานะครับเพราะว่าเรา ได้แปลกแยกตัวเองออกมาครับจริงๆเราเราก็คือสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมก็อยู่ด้วยกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอากาศนะครับ เราลืมนึกไปว่าอากาศที่เราหายใจนะสำคัญมากนะครับ ก็เรามีอยู่จนชินนะครับเลยไม่เห็นความสำคัญ นะครับ สิ่งนี้ก็คงจะไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่าไม่จริง นะครับ ทีนี้เรามาเข้าประเด็นที่สองก็คือเรื่องของ โลกคู่ขนานนะครับโลกคู่ขนาน โลกคู่ขนานในทางวิทยาศาสตร์นะครับหมายถึงว่า โลกที่อยู่คู่กับ ความความจริงที่จับต้องได้นะครับ แล้วอีกโลกหนึ่งก็คือเป็นความจริงเช่นกัน แต่จับต้องไม่ได้นะครับ โลกคู่ขนานในทางวิทยาศาสตร์มันไม่ได้หมายความว่า มีโลกอีกโลกหนึ่ง คู่ขนานกับโลกของเรานะครับ อันนั้นภาษาวิทยาศาสตร์เรียกว่า พหุจักรวาลนะครับ หรือว่า multiverse นะครับไม่ใช่โลกโลกคู่ขนานนะครับรู้สึกว่าในวิทยาศาสตร์เขาจะใช้คำศัพท์ว่า parallel world นะครับ ก็คือโลกคู่ขนาน ยกตัวอย่างเช่น อะตอมอนุภาคต่างๆนะครับมันจะมี คู่เสมือนหรือว่าโลกคู่ขนานนะครับมีบวกมีลบ มีอนุภาคตัวนี้แล้วก็จะมีคู่เหมือนของมันอีกอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่คู่กันอยู่นะครับอันนี้เราเรียกว่าโลกคู่ขนานในทางวิทยาศาสตร์นะครับ ทีนี้ถ้าว่ากล่าวถึงโลกคู่ขนาน ในชีวิตของเรา นะครับก็เหมือนกับสิ่งที่ เราสมมุติขึ้นมานะครับแต่ว่ามันก็มีอยู่จริง นะครับอย่างเช่นตัวเราก่อนเกิดมานะครับยังไม่ได้ตั้งชื่อ ก็ยังไม่เรียกชื่อแหละพอเกิดมานะครับพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ตั้งชื่อให้นะครับ แล้วเราก็เรียกจนติดปาก จนเราเติบโตขึ้นมานะครับเราก็เกิด ความสำนึกนะครับมีความจำ มีความรู้ว่าเราเนี่ยชื่อน้นชื่อนี้นะครับเวลาเขาเรียกชื่อ เราก็จะรู้ว่าเป็นเรียกเรานะครับ ซึ่งแต่ก่อนมันก็ไม่มีชื่อนี้ยังไม่มีตัวเรานะครับแต่เดี๋ยวนี้มันมีนะครับมันมีตัวเราแล้วก็มีอยู่จริงด้วยนะครับแต่ขณะเดียวกันความจริงอีกด้านหนึ่งก็คือ มันไม่มีนะครับแต่ก่อนหน้านั้นมันไม่มี อันนี้เราเรียกว่าโลกคู่ขนานนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็น ที่ที่น่าคิดนะครับว่าเออความจริงมันก็มีสองด้านมันมีด้านที่ว่าเออความจริงที่จับต้องได้ และอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นความจริงเช่นกันนะครับ ก็คือความจริงที่จับต้องไม่ได้นะครับ ก็เหมือนกับว่าที่บอกว่าพรุ่งนี้มีไหมทุกคนนะตอบเหมือนกันหมดบอกว่าชัวร์มีแน่นอน หรือว่าถามว่าเมื่อวานนี้มีไหม เราก็ต้องตอบว่ามีครับมีแน่นอนแต่ ถ้าเอามาให้ดู ไหนละเอาเมื่อวานมาสิ ก็ไม่มีใครเอามาให้ดูได้นะครับหรือว่าเอาพรุ่งนี้มาให้ดูหน่อยก็ไม่มีนะครับไม่มีแต่มันเป็นความจริงที่มีอยู่แต่จับต้องไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะ ก้าวข้าม ไปถึงเรื่องของ สมการแล้วก็เรื่องของ ความคิดความรู้สึกนะครับ ก็ขอปูพื้นฐานตรงนี้ก่อนว่า จากแนวคิดที่ว่าจักรวาลคือเราเราคือจักรวาลนะครับ เราก็จะได้มีพื้นฐานมีหลักคิดครับแล้วโปรดติดตามนะครับว่า ทฤษฎีนี้นะครับ จะจบลงอย่างไรนะครับ จะพาไปในทิศทางไหน นะครับ ก็ โปรดติดตามครับวันนี้ก็ขอคุยแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปลุ้นเลือกนายกต่อนะครับ ครับสวัสดีครับ